เฮ้ยร่างกายเรามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งแก้ไขได้แก้ไขยังไงป้องกันยังไงก็ไปทำนี่ไง6ข้ออย่างที่บอกโดยเฉพาะข้อ6ก็ไปกินพวกบรอกโคลีดอกกระหล่ำอะไรพวกนี้มันจะมีสาร I3C จากตัวที่เสี่ยงเป็นตัวที่ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นก็เชียร์พวกเราแต่เวลากินต้มนึ่งได้แต่ว่าอย่าผ่านความร้อนนานสวัสดีค่ะทุกคน มาฟังกันนะวันนี้ในเรื่องของวิธีการป้องกันมะเร็งนะในผู้หญิงที่พบบ่อยนะคะนั่นก็คือมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่รวมถึงมะเร็งที่เกี่ยวกับเยื่อบุโพรงมดลูกนี่เดี๋ยวต้องเขียนกระดานให้พวกเราดูเดี๋ยวพวกเราจะได้แบบเข้าใจนะเอสโตรเจนในผู้หญิงนะมันจะมีฝาแฝดนะ E1 E2 E3 แบบนี้นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยในเนี้ยรังไข่มันจะสร้างถูกไหมอันนี้พวกเราจะได้ฟังว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้ววิธีการป้องกันเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะก็จะมีจากต่อมหมวกไตแล้วก็ E3 ก็จากตับสร้างได้นะคะแล้วก็จากในรกสร้างได้ซึ่งหมายความว่าในผู้หญิงตั้งครรภ์ E1 E2 ก็จะไม่ออกฤทธิ์จะมี E3 ออกฤทธิ์แทนซึ่งเอาง่ายๆที่ให้เขียนให้พวกเรารู้จักฝาแฝดเนี่ยเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยนะคะมันมีอิทธิพลไม่เหมือนกันคือใน E2 เนี่ยซึ่งเป็นอิทธิพลมากที่สุดเนี่ยถามว่ามันมีผลอะไรต่อร่างกายเราบ้างมันมีผลต่อหัวใจทำให้หัวใจเราแข็งแรงป้องกันเรื่องของหัวใจเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศหญิงอยู่เนี่ยผู้หญิงจะมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจน้อยกว่าผู้ชายมีผลต่อในเรื่องของสมองนะคะหมายความว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็จะไม่เอ๋อแล้วอีกอันนึงที่แบบหลายๆคนแบบกลัวก็คือเรื่องของกระดูกเวลาที่แบบเราแบบอยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะกลัวเรื่องของกระดูกบางกระดูกพรุนกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อย่าลืมนะหัวใจก็เสี่ยงมากขึ้นสมองก็จะอ้องจะเอ๋อความจำก็จะแบบว่าไม่ค่อยดีนะคะนอกจากเรื่องของกระดูกแล้วนะสมองกระดูกหัวใจเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ได้รับอิทธิพลจากเอสโตรเจนมากที่สุดถ้าไม่มีตัวนี้ตัวนี้ก็จะเด่นขึ้นมาแทนประเด็นก็คือว่าถ้ามันมีตัว E1 นะก็จะมีการเพิ่มความเสี่ยงนะต่อมะเร็งมากขึ้นเหมือนกันแปลว่า2อันนี้นะคะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งแต่วันนี้ก็คือเราจะมาคุยเรื่องของเอสโตรเจนตัวที่มีผลป้องกันมะเร็งตัวนี้ป้องกันมะเร็งนะครับซึ่งถามว่าร่างกายเราก็สร้างได้นะแต่เราต้องทำให้ร่างกายของเราอ่ะมันเอื้ออำนวยต่อการสร้างเอสโตรเจนชนิดที่3นะถึงแม้ว่าเราจะหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ยังมีประจำเดือนอยู่แต่การที่เรากระตุ้นในเรื่องของการสร้างเอสโตรเจนแฝด3ที่เป็นตัวที่3ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการป้องกันมะเร็งเพราะอะไรรู้ไหมก็คือสมมติว่าร่างกายของเราเนี่ยนะมันมี receptor เขาเรียกว่าตัวรับฮอร์โมนนะอยู่ในหลายๆอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเซ็กซ์ฮอร์โมนก็อย่างเช่นเต้านม รังไข่แล้วก็ในเยื่อบุโพรงมดลูกใช่ไหมมี 3 อันนะสมมุติว่าอันนี้เป็นฮอร์โมนเพราะฉะนั้นไอตัวรับ receptor อย่างเงี้ยมันก็จะแปะอยู่ที่แบบเซลล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮอร์โมนมันไปแปะปุ๊บมันก็จะ activate ให้พวกเรานึกถึงภาพนี้ว่ามันจะมีตัวจับที่เฉพาะเจาะจงกับตัวฮอร์โมนที่ให้พวกเราแบบว่าต้องมารู้จักกันลึกๆขนาดนี้เพราะว่า E1 E2 E3 มันก็มี estrogen receptor สามารถที่ไปจับกันได้หมดเลยถ้าเรารู้ว่า 2 ตัวนี้มีผลกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งได้แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะป้องกันไม่ให้มะเร็งเกิดได้เราก็เอาตัวแฝดผู้น้องอะจ้ะเข้ามาเกาะแทนได้ไหมเพราะว่าตัว receptor เนี่ยค่ะมันก็จะมีจำกัดอยู่ใช่ไหมมันก็จะทำให้มีตัวจับ E1 กับ E2 น้อยลงโอกาสในการเป็นมะเร็งมันก็น้อยลง get นะแล้วในชีวิตประจำวันล่ะคะจะต้องทำอย่างไรในร่างกายเรานะเราก็กระตุ้นการสร้าง E3 เนี่ยจากการที่ทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงได้จากการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็คืออันแรกนะวิธีป้องกัน 1 ออกกำลังกายแบบ moderate exercise อย่างน้อย 30 นาทีนะมากกว่า 5 วันต่อสัปดาห์นะมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราอะสร้างตัวเอสโตรเจนที่มันเป็นชนิดที่ไม่ก่อให้เกิดมะเร็งได้มากขึ้นและอย่างที่ 2 ในกลุ่มของเขาเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนหาได้จากพวก soy isoflavone เอาง่ายๆถั่วเหลืองอะพวกเราข้อ3กินโปรตีนให้เพียงพอนะอันนี้สำคัญถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดโปรตีนนะคะมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเรามีโปรตีนที่เพียงพอมันก็จะไปช่วยลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นมันก็เอาความรู้ข้อ2กับข้อ3เนี่ยผนวกรวมกันก็คืออาจจะกินโปรตีนจากถั่วเหลืองเช่นเต้าหู้เทมเป้พวกนี้ก็ใช้ได้วันนี้ได้โปรไบโอติกด้วยใช่ไหมนั่นก็คือเวลาที่เรากินเราก็อาจจะจัดเมนูอาหารที่มันมีส่วนประกอบของถั่วเหลืองมากขึ้นอาหารที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องของมะเร็งมดลูกรังไข่เต้านมเนี่ยก็คือในกลุ่มของโอเมก้า 3 ถ้าจากพืชก็จะเป็นพวก flaxseed oil มันจะมี ALA แต่ถ้าเกิดว่ามาจากสัตว์แน่นอนว่าก็คือมาจากน้ำมันปลา มันก็จะมีตัว EPA และ DHA นะคะแล้วก็มีข้อ 5 นั่นก็คือกลุ่มวิตามิน B นะคะเฉพาะเจาะจงไปเลยก็คือ B6 B9 แล้วก็ B12 6 สุดท้ายนี่สำคัญมาก ทางฝรั่งเขาจะเรียกว่า cruciferous vegetable นะ เช่นบรอกโคลีพวกดอกกระหล่ำมันจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า I3C I3C ย่อมาจากว่า indole 3 carbinol นะ มันเป็นสารสำคัญที่มันจะไปช่วยป้องกันเขาเรียก metabolite แต่ฮอร์โมนน่ะเวลาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องถูกเปลี่ยนเพื่อที่จะกำจัดออกจากร่างกายนะ มี metabolite บางตำแหน่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งมากๆอะไรเงี้ยนะ metabolite บางอันมันก็จะทำให้ความเสี่ยงต่อมะเร็งน้อยลงมากๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอา metabolite เนี่ยนะคะหรือว่า สารที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนไปแล้วอีกทีนึงเนี่ยนะมาตรวจดูว่าเฮ้ยร่างกายเรามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งที่เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะว่ามันเสี่ยงมากไหมอันนี้ตรวจได้ซึ่งเวลาตรวจมาปุ๊บเนี่ยนะมันก็ทำให้เราอะไปจัดการแก้ไขได้แก้ไขยังไงป้องกันยังไงก็ไปทำนี่ไง6ข้ออย่างที่บอกโดยเฉพาะข้อ6ก็ไปกินพวกบรอกโคลีดอกกระหล่ำอะไรพวกนี้มันจะมีสาร I3C จากตัวที่เสี่ยงเป็นตัวที่ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นก็เชียร์พวกเราแต่เวลากินต้มนึ่งได้แต่ว่าอย่าผ่านความร้อนนานโอเคนะพวกเราเราหมอจะมีความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้พวกเราทุกวันจันทร์อังคารศุกร์เวลาดีประมาณ 2 ทุ่มนะ